คนเราจะมีพรุ่งนี้ได้อีกกี่วัน เวลามีเหลือกันเท่าไหร คนเราจะมีลมหายใจอีกกี่ครั้ง ใครจะรู้
เฮ้ยเซอร์จอนสวนเงาะเรามาเริ่มขายไม่ออกแล้วนะตั้งแต่เศรษฐกิจตกต่ำ
เออจริงด้วยกูว่าเราต้องหาเงินมาสร้างสวนผลไม้ใหม่แล้วล่ะ
แล้วแกมีทางออกอะไรดีบ้างล่ะ
เออ ไม่รู้จะเอาเงินจากไหนเหมือนกัน เฮ้ย เป็นอะไรไปวะเจ้าตัง
มาดูประกันเป็นนี้สิ
เฮ้ยนี่มันประกาศเงินกู้ของเฮียกุยนี่วะเฮ้ยสงสัยเราต้องไปปรึกษาเฮียกุยแล้วนะ ไปดีกว่า
เฮ้ย หมาใครวะ
ไหมอ่ะ
เฮ้ยมีธุระอะไรกับเฮียวะ
อ๋อผมจะมาขอกู้เงินเฮียครับผม
แล้วไป นึกว่ามีปัญหา
เฮ้ยเดี๋ยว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 ขอค้นอาวุธก่อนเลยวะ อ่ะปานตามมา
ตัดตัดแล้วไหม
ครับ เฮียครับมีคนมาเฮีย
ให้มันเข้ามา
เฮ้ย สวัสดีครับเฮีย
หวัดดีหวัดดีเอาเดินนั่งนั่งนั่งพวกเลยนั่ง พวกเรื่องมีปัญหาเรื่องเงินใช่ไหม
ครับเฮีย
ได้ คนกันเองเฮียใจกว้างอยู่แล้ว ก็แค่
ที่อยู่เบอร์โทรแล้วก็เบอร์โทรญาติ
แล้วก็วันเดือนปีเกิดเข้าใจ
และจะเอาเท่าไหร่ล่ะเนาะ
ก็ขอเงินกู้สักสามแสนครับเฮีย
ได้ เท่านั้นเซ็นสาสาสายันก่อนไหม
สัญญาครับเฮีย
พวกมึงนี่ก็
นี่ครับเฮีย
เดี๋ยวเฮียจัดให้ รอแป๊บนะ สองแสนแปดยังขาดอีกสองหมื่น นี่สองหมื่นเอาไปสามแสน
ครับเฮียขอบคุณมากครับ
ครับ
เฮ้ยเดือดร้อนเราตอนนี้เศรษฐกิจดูอะไรดีวะว่าเรามาดูสวนปาล์มดีกว่าเดี๋ยวนี้เศรษฐกิจสวนปาล์มมันดีกว่า เฮ้ยเหี้ยแล้วมีอะไรวะโดนทำสวนปาล์มของเราโดนเผาหมดแล้ว
แล้วเราจะเอาเงินที่ไหนไปคืนเฮีย
เข้ามา
เฮียครับห้างที่เฮียสั่งไว้เมื่อวานให้ไปเผาสวนปาล์มของคนสวนเรียบร้อยแล้วครับเฮีย
เก่งมากไอ้มือขวานี่ รางวัลของเอง
ผมก็เฮีย
เฮ้ยพรุ่งนี้เตรียมตัวให้พร้อมนะเราจะไปถล่มสวนปาล์มของมัน
ได้ครับเฮีย
โว้ย เฮ้ยไอ้มือขวาทำไมไม่รีบขึ้นไปขับรถวะอัวรีบ
ผมขับรถไม่เป็นนะ
อ้าวแล้วมือซ้ายอ่ะ
ก็ไม่เป็นเหมือนกันครับ
อะไรวะมีลูกน้องสองคนขับรถไม่เป็นสักคนแล้วใครจะขับวะ
ก็เฮียไงครับ
ก็เฮียครับ
เออจริงด้วยจริงด้วยขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
หยุดหยุดอย่าไปไหนกัน
ไหนเอาบัตรประชาชนมาดูหน่อยสิไม่มีครับ ใครอยากจะกันหรือเปล่า หรือเปล่านะ เดี๋ยวนี้ ตำรวจสมัยนี้แต่งตัวแบบนี้กันแล้วหรือครับ
ผู้กำกับไม่มีตังค์ โอ้ไม่ต้องพูดมากเราไปได้หรือว่าจะอยู่ที่นี่
อ๋อ เปล่าครับเปล่าเปล่าครับไปแล้วนะครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญครับเฮีย
นี่บ้านของคนสวนใช่ไหม ฮ่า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  ได้ไหม เฮ้ยไอ้น้องวันนี้มันเป็นวันเก็บเงินของเฮียแล้วนะ
ลุยแม่งเลยไหมเนี่ย
เดี๋ยวเฮียยังไม่ได้สั่งคิดจะเบี้ยวเฮียใช่ไหม
ลุยเลยไหมครับเฮีย
เดี๋ยวเฮียยังไม่ได้สั่ง
เฮียครับขอผ่อนได้ไหมขอผ่อนเงินได้ไหมครับ ผมยังไม่มีเงินให้เฮียเลยสวนปาล์มผมเพิ่งถูกไฟไหม้ครับผม
นี่คิดจะเบี้ยวเงินเฮียใช่ไหม มือซ้ายมือขวา
ครับเฮีย
จัดการเตรียมเลย
เฮียครับ เราจะจัดการเพียหรือจัดการพวกมันนี่ครับเฮีย
โถ่เว้ยไอ้ควาย มันวิ่งไปนวดได้ไงไปจัดการเลยเฮียสั่งลุย พวกมึงไม่ต้องหนีหรอกพวกมึงตายแง่แง่ เฮ้ยหยุดยิงเดี๋ยวเฮียยิงเอง เฮ้ยมือซ้าย
ได้ได้เลยมึงกูอะ
เฮ้ยหยุดนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจยอมมอบตัวซะ
เฮียคุยยอมมาตัวนะตัวหนักจะได้กลายเป็นเบา กูไม่ยอม เฮ้ยไอ้เฮีย โอ้เชื่อ อ้าว
ช่วง ปักช่วงปักกองปักกอง เบื้องหลัง
อย่าท้าสิกูจะชุดด้วย
กินกันก็ว่ายับ นายตาเวนายจาบันมั้งดิ
เรียกว่าป้า
เอ้ยเอ้ย
เบื้องล่างความสำเร็จนะ
อ่า เฮียเฮียเฮียว่า เฮียเล่ตอนเบิ้ลได้เลยอย่าเล่ตอนล้างด้วย
เด่นเลยอายุ เบนไปต้นแล้วกูกินปักเดียวเป็นหรอ
เออกลืนมั้งกลืนมั้งกินน้ำมั้งกินน้ำมั้ง
น้ำครับพี่
ตามเบื้องล่างแล้ว
เฮียครับมีคนมาเฮีย
ให้มันเข้ามา
เฮ้ย
สวัสดีครับเฮียสวัสดีสวัสดีเดินนั่งเดินนั่ง พวกลือมีปัญหาเรื่องเงินใช่ไหมครับเฮีย
เฮ้ย
เฮ้ย
เบื้องหลังครับเบื้องหลัง
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อผม หรือเพื่อนก็เรียกอีกชื่อคือเคนธีรเดชครับ
มาริโอครับมาริโอ
มาริโอ
มาริโอ
มาริโอครับมาริโอ
อ๋อได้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  ฮะ ตีมันใต้นั่ง ตามนั่งจัน
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเล่งครับชื่อเล่ง
เจอไหมเจอจุดไหม
เก้ามากกว่าเลย
อย่าลืมดิ
เราจะต้องเราจะหาเงินที่ไหนไปไอ้เดียววะเราได้เนี่ย
ได้เร็วเลย
นี่เฮียมาเนี่ยก็เฮียรถอะไรเดินมากันเรานี่
มัน
เฮ้ยจะบัวเว้ย
เฮ้ย
นิ่งดอกวัดไป มีคิดจะเบี้ยวเงินไงใช่ไหม มือซ้ายมือขวาครับเนี่ยลุยเตรียมมันเลย
เฮ้ย เตียครับเราจะลุยเตรียมหรือลุยพวกมันเอง
เตียครับ
มันมึงอีใต้นั้น เรียกทำฟ้า มันได้ตีแต่ตั้งพื้นที่ ไป